หนึ่งความลับที่โค้ชนักกีฬาต้องส่งต่อหรือบอกต่อ ความลับนั้นคือ ความลับแห่งการคิดต่อ เมื่อวันนี้เราเป็นโค้ชเราต้องการที่จะพัฒนานักกีฬาที่เราดูแลที่เราสอนที่เราฝึกให้เขาไปต่อได้ โค้ชเป็นผู้ที่มีความสำคัญ เราจะต้องคิดต่อให้เขา คิดต่ออย่างไรล่ะ ที่จะทำให้เขาไปต่อได้ นี่คือสิ่งที่มันมีความท้าทาย และโค้ชทุกคนก็จะหาคำตอบได้ง่ายจากการฟังคลิปนี้ข้อแรกเลยว่า ถ้านักกีฬาของคุณชนะแล้ว คุณทำอย่างไร คุณก็ต้องคิดต่อ คิดต่ออย่างไรล่ะ คิดต่อไปว่าในแมตช์ของการแข่งขันในแมตช์หน้าอีเวนต์หน้า หน้าที่ของเราจะทำอย่างไรให้เขาชนะ หรือทำยังไงให้เขาไปต่อได้ ข้อแรกเลยว่า เมื่อเขาอยากจะมีการพัฒนาการที่ดี การเล่นแล้วชนะในแมตช์ต่อไป เราก็ต้องคิดต่อว่าร่างกายของนักกีฬาจะต้องมีการฝึกซ้อมเพิ่มในเรื่องของสมรรถภาพทางกายด้านไหนบ้าง ให้มีความแข็งแรง ให้มีความคล่องตัว ให้มีความอ่อนตัว อันนี้โค้ชก็จะต้องไปคิดต่อ และสามารถเซตโปรแกรมออกโปรแกรมให้เหมาะสมกับนักกีฬาคนนั้น และเขาก็จะไปต่อได้ หรือในเรื่องของความพร้อมของด้านจิตใจ ความจิตใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ ถามว่าวันนี้โค้ชพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือนักจิตวิทยาการกีฬา หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เรามามีการวางแผนในเรื่องของ การฝึกในเรื่องของจิตใจของนักกีฬาอย่างไร ให้เขาสามารถที่จะรับมือกับความกดดันของตัวเอง รับมือกับการกดดันของสถานการณ์ภายนอกที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งเหล่านี้เราก็อยากจะให้โค้ชคิดต่อเพื่อนักกีฬาไปต่อได้เช่นกัน และสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งสิ่งที่เราพูดถึงชนะหรือแพ้ไม่สำคัญถูก แต่สิ่งที่เราจะให้ไปต่อได้นั่นคือเราจะต้องมองถึงความเป็นไปได้ มองถึงโอกาสต่างๆ ที่จะต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อการไปต่อได้ของนักกีฬานั่นเองนะคะ ต่อไปประเด็นที่ 2 เมื่อกี้ชนะแล้วให้คิดต่อเพื่อนักกีฬาไปต่อ วันนี้ถ้าแพ้ล่ะให้ทำยังไง แน่นอนถ้าวันนี้นักกีฬาคุณแพ้ คุณก็ต้องคิดต่อไป เพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะไปสู่เป้าหมาย เพราะว่าเป้าหมายหรือ ความฝันของนักกีฬามันชัดเจนอยู่แล้ว คุณจะแพ้คุณก็ต้องไปต่อ คุณชนะคุณก็ต้องไปต่อ นั่นแหละคือความมุ่งมั่นที่มันอยู่ในการไปต่อของโค้ชและนักกีฬานั่นเองนะคะ ถ้าแพ้คุณก็ต้องกลับมาคิดทบทวนว่าสิ่งที่เราต้องพัฒนาให้ดีกว่าเดิม จากผลการแข่งขันวันนี้เราจะพัฒนาอะไร พัฒนาอย่างไร และพัฒนาด้วยวิธีไหนมันจะมีความชัดเจนถ้าคุณตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวเองเพื่อที่ให้นักกีฬาไปต่อ อย่างนี้อะค่ะว่าสิ่งที่การคิดต่อนักกีฬาไปต่อ เราก็จะทำให้ถามว่าใครล่ะจะมีส่วนร่วมในการคิดต่อเพื่อให้นักกีฬาไปต่อทั้งโค้ชพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานองค์กรกีฬารวมถึงตัวนักกีฬาเอง คุณต้องมาจับมือมาสุมหัวมาพูดคุยกันว่าเราจะไปต่อยังไง อย่าโฟกัสสิ่งที่เราด้อย จงโฟกัสสิ่งที่เรามี และเราแจ๋วเราเจ๋ง เพื่อที่จะกลบสิ่งที่ด้อย และเราจะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของชีวิตด้วยการคำว่าคิดต่อเพื่อไปต่อใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วเราไปต่อกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ